สายเลือดเลยครับเพราะว่า เหมือนเติบโตขึ้นมากับหนังฮ่องกงเพราะหนังฮ่องกงจะมีความบันเทิงในแบบของมันในแบบที่เด็กผู้ชายจะชอบครับทั้งแบบบู๊แอคชั่นก็มีแบบเหมือนแบบ comedy ตลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนหลายๆคนที่เป็นแบบเหมือนดาราฮ่องกงก็จะเป็นไอดอลเราในวัยเด็กครับไม่ว่าจะเป็นหลิวเต๋อหัวเหลียงเฉาเว่ยผู้หญิงฆ่าขยะแตะแม้กระทั่งสายบู๊อย่างหงจิ้นเป่าอะไรเงี้ยครับมันก็เลย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนหล่อเลี้ยงเราขึ้นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เราแบบเหมือนสนใจเรื่องภาพยนตร์ด้วยครับจนทุกวันนี้ก็เลยประกอบอาชีพเกี่ยวกับภาพยนตร์ครับ
ในฐานะทั้งเป็นผู้เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรคือเสน่ห์ของหนังฮ่องกงที่แบบคนทั่วโลกชื่นชอบ
คือผมว่าในตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับเขาจะเป็นเหมือนผู้นำทางด้านการแบบเหมือนฉากอย่างฉากแอคชั่นเงี้ยครับเขาจะมีแอคชั่นเป็นสไตล์ที่เป็นเจ้าพ่อแล้วก็แบบเหมือนเท่มาก ในแบบฉบับที่เป็นแบบของเขาเท่านั้นเลยครับเป็นเหมือนแบบอย่างจอห์นวูหรือว่าอย่าง โอ้หลายอย่างอะครับมันก็เลยพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเท่นะแล้วก็เป็นสไตล์แบบเราดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่านี่เป็นฮ่องกงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบบแอคชั่นในยุคต่อๆมาเรื่อยๆจนผมคิดว่าจนปัจจุบันเนี่ยครับหลายเรื่องก็ยังมีแรงบันดาลใจจากแบบการแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงอยู่
ออกแบบนะคะในฐานะคนรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกกับการผูกความผูกพันกับหนังฮ่องกง
ก็ของออกแบบจะกลายเป็นอย่างแบบวงกาไวจะกลายเป็นเหมือนแบบ
อืม
legend เป็นแบบ iconic ให้เราเป็นแบบ inspiration ให้เรามากกว่าค่ะ เพราะว่าแบบต้องย้อนกลับไปดูหนังเขาจะไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์แบบพี่เต๋ออะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม ครับ
ขออายุนะพี่เต๋อ
อายุ แล้วครับอายุ
<laughs> ขอโทษ
<laughs> ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างผูกพันจากการที่แบบเราได้เสพสิ่งเหล่านั้นนะคะเราค่อยๆสะสมมาเลยทำให้เราแบบ
อืม
อยากรู้จักฮ่องกงมากขึ้น แล้วก็ผลงานของแบบ ภาพยนตร์ก็ไม่ได้มีแค่อย่างแบบคนเล็กหมัดเทวดาใช่ไหมกังฟูฮันเซอร์อย่างนั้น
อืม
รู้หนังเรื่องนี้อายุไม่น้อยแล้วนะ
อะที่แบบ ก็ไม่น้อยแต่ว่าดูหลายรอบมากเลยสนุกมีใครยังไม่เคยดูไม่มีเอาแบบว่าไม่มี
พี่เตอร์เคยดู
ซีล่ะคะ
<laughs> ครับ
กับหนังฮ่องกงความผูกพันการได้ดูมันซึมซับในตัวเรายังไง
ผมว่ามันมีเสน่ห์ของตัวมันเองครับผมแล้วก็มันมีหลากหลายเรื่องมากจริงๆแบบว่าถ้าใครแบบลงลึกหรืออะไรเราสามารถไปเสพจากบ้านเขาได้เลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแต่ละที่มันก็เป็นเสน่ห์มันก็เป็นอุตสาหกรรมหนังแล้วก็มีความแบบ วัฒนธรรมประเพณีของทางเขาอะไรเงี้ยอย่างที่พี่เต๋อบอกว่ามันเหมือนเป็นต้นกำเนิดแห่งการบู๊หรือว่ามันมีเอกลักษณ์ในการศิลปะการต่อสู้อะไรเงี้ยหรือว่ามุมกล้องการถ่ายทำแบบ เจ้าพ่อใช่ไหมพี่เต๋อ
อืม
เออมันเท่นะผมว่ามันเท่แล้วก็แบบมันมีความแบบกังฟูอย่างเงี้ยผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่งฮะ
เจ้าพ่อ
กับเทศกาลในปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วแฟนๆที่จะมาดูจะ ได้อะไรไปเป็นแรงบันดาลใจ
เราว่าอย่างแรกได้ความหลากหลายเนาะเพราะว่าหนังที่เลือกมาก็ไม่ได้ซ้ำกันทุกเรื่องอะค่ะในหมายถึงว่าใน
อืม หลากหลายมาก ครับ อืม อืม
type ของหนังก็จะมีแบบมีดราม่ามีแอคชั่น
อืม อืม
ใช่ครับ
มีหลายอย่างที่ เรามาดูแล้วมันจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้ตัวเราเองด้วย
อืมครับคือในแง่การดูหนังมันก็การได้ดูหนังหลากหลายมันเหมือนเป็นการแบบเติมประสบการณ์ชีวิตนะ
อืม
แล้วก็หลายเรื่องถ้าสมมติว่าคนที่ชอบสายแบบ mass mass เงี้ยมันก็จะมีหนังที่แบบเหมือนทำรายได้ถล่มทลายเลยแบบเยอะมากๆซึ่งคนน่าจะชื่นชอบหรือว่าหนังที่เป็นหนังแนวชีวิตหน่อยหรือว่าหนังที่เป็นดราม่าหน่อยก็มีหมดเลยครับก็เลยรู้สึกว่ามาที่เดียวก็คุ้มเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ต้องมาดูฮะ
ให้ฝากหน่อยค่ะว่าจะมีถึงวันไหนยังไงที่
มีตั้งแต่วันีที่
ม
นั่นสิ
เทศกาลในครั้งนี้มีกี่วันให้แฟนๆมาดู
ครับ
มีถึงวันที่25 ค่ะ
ใช่ไหม 25ใช่ไหม
ครับ
25 สิงหา
ครับ ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 สิงหานะครับก็ลองเช็ครอบเช็คอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเออสะดวกแล้วก็แวะมาดูได้
ขออัปเดตผลงานของแต่ละท่านบ้างอย่างพี่เต๋อ
ครับ อืม
เรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตกับการแบบเพื่อด็อกเตอร์ไคลแม็กซ์การปั้นหุ่น
อ๋ออ๋อ ครับ
เป็นยังไงบ้างทุ่มเทหนักหน่วงแค่ไหน
ครับ ก็ทุ่มเทหนักอยู่ครับก็ออกกำลังกายเยอะแล้วก็กินกินดีอยู่ดีอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนครับแล้วก็แต่ว่าช่วงเวลาดีๆมันก็ผ่านไปแล้วครับมันจบไปแล้ว
ปกติพี่กินไม่ดีเหรอ
ปกติก็ไม่ได้เน้นการกินดีมาก
อันนี้คือเป็นร่างทองที่ดีที่สุดในชีวิตเลยไหมคะในตอนนั้น
ครับท้องร่อนไปหมดแล้วครับตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ
ใช้เวลานานไหมคะพี่เต๋อ
ใช่ฮะ โอ้4-5 เดือนอยู่ครับประมาณ4-5 เดือนครับ ครับ
เส้นเลือดมันเผยออกมานี่คือ
ครับ
ต้องถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ครับเส้นเลือดมันตะโกนว่าอยากอาหารครับเพราะว่า เราขาดมันเยอะเส้นเลือดมันอาหารเนี่ยเราก็เลยครับมันเลยปูดขึ้นมาครับ
อ่า
ตอนนั้นลดไปเท่าไหร่คะพี่เต๋อ
น้ำหนักไม่ได้ลดไปเยอะครับน้ำหนักลดไปประมาณ2กิโลได้ครับ1-2 กิโลแต่ว่าก็เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มอะไรขึ้นมาครับ
อื
ครับ
ม
ด้วยการออกกำลัง
ทีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
ผมแล้วฮะ
ร่างทองก็เราก็ไม่แพ้พี่เต๋อเหมือนกัน
โอ้พี่เต๋อเล่นเบสฟิตปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม ผมแพ้ครับแพ้พี่เต๋อช่วงนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเหมือนกันแต่เดี๋ยวว่าจะกลับมาเล่นแล้วครับผมใช่
เป็นเทรนเนอร์
แต่ละแต่ตอนนั้นเราปั้น
เทรนเนอร์หรือเปล่า
ซิกแพคตอนนั้นกับพี่เต๋อนี่คือ
โอ้ยอย่างที่บอกว่ามันต้องคุมอาหารมันต้องคุมอาหารจริงๆฮะแล้วก็จะรวดเร็วมากแล้วก็ต้องควบคู่การออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อน
ครับ
เพื่อโปรเจกต์อะไรไหมคะอย่างพี่เต๋อเขาเพื่อดรไคลแม็กซ์เราเพื่ออะไร
ครับ
เดี๋ยวผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่ข้ามฟ้าฮะก็เริ่มจะเปิดกล้องแล้วครับผม
อืม
ใช่แล้วก็แฟชั่นต่างๆที่อยากจะทำครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะแบบต้องจิ้ม
ครับ
ใช่ฮะเราต้องแบบว่าเอาร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาให้ได้
อ่
เออ
อ่า
า
ตั้งเป้ายังไงคะซี
ก็เลยกินเยอะไปเลยอ้วนไปเลยดีกว่าฮะ
อ้าวเอาไปร่างใหม่ในแบบอ้วนไปเลย
พูดเล่นนะอันนี้พูดเล่น
ร่างใหม่คือ
อ๋อเออดีอันนี้ดี
ไม่เอาอ้วนไม่เอาอ้วนพี่เอาผอม
อันนี้แปลก
มีซิกแพคมีแบบกล้ามเนื้อชัดอะไรอย่างเงี้ยลีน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 
อ๋ออ๋อ
ออกแบบแล้วค่ะ
เอาแบบคำอะไร
ออกแบบ
เราออกแบบอัปเดตผลงานหน่อยเป็นที่หายหน้าหายตาไป
ครับ อ่ะร่างทองสิออกแบบ
เรา
มีไหม
ยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะช่วงนี้ก็โอเคค่ะเรื่อยๆยังไม่ได้เปิดกล้องเรื่องใหม่ค่ะก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ
แสดงว่ามีโปรเจกต์ที่
ค่ะมีค่ะ
เผย
พูดไม่ได้เลยค่ะ <laughs> เซ็นค่ะเซ็นความลับ
นี่เป็นความลับเป็นความลับ
อ๋อมีความลับก็เรียกว่าแฟนๆก็ต้องรอดู
ต้องรบกวนให้รอติดตาม